สวัสดีคนดีถึงคราวเปลี่ยนเกมมาเล่นกันบ้างนะครับผมอยู่กันในเกมของคาวบอยทุนเท่าเดิม ห้าพัน นะครับผมสถิติ สี่ วันที่ผ่านมาใครที่ติดตามก็รู้ดีนะครับว่า ทั้งเฮงทั้งปังมา สี่ วันคอมโบแบบติดๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น เกมเอ่อเมื่อวานนี้มาจองสอง ก่อนหน้าเกมแมวหรืออะไรก็ตามแต่นะครับผมวันนี้คาวบอยขอละตามเพื่อนไปด้วยนะครับขอให้เฮงขอให้ปังแต่เราปังจากอะไร เราปังจากการซื้อฟรีนะครับผมมีแค่มาจองเมื่อวานถือว่าโชคดีนิดๆนะแต่แรกๆก็ตึง นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราจะซื้อสัก สามสิบรอบหนึ่งแล้วรอบหน้าห้าสิบ นะครับหรือจะห้าสิบสองทีดีวะ โอ้โห มา สัก สามสิบก่อนรอบหนึ่งแล้วกันครับ เมื่อกี้ไปดูที่ไม้ห้าสิบ มันประมาณสามพันกว่า กลัวว่าจะซื้อไปแล้ว ออกไปทางเกลือเนี่ยเราจะไม่มีซื้อรอบสองให้แก้ตัวนะครับผมเราต้องกันเหนียวไว้ก่อน ไปครับมาลุ้นกันครับ ปรับไปเป็นคูณแปดก่อนเลยตัดหนึ่งสองสามเอ้ยตัดหนึ่งสองสี่ออกนะครับเริ่มต้นด้วยแปดนี่นะครับเสน่ห์ของคาวบอย เอาละทีนี้ก็มาลุ้นให้มันเน้นๆกันนะฮะอ้าวไม้แรกก็มาเลยแต่ก็ยังไม่ได้แบบเยอะแยะอะไรมากนะครับผมแต่ถือว่าดีนะครับผมเป็นการต่อ ชีวิตเข้าไปซื้อรอบหน้า <laughs> แต่มันยังไม่จบเว้ยเฮ้ยสัญญาณวายสองตัวโอ้โหมันก็น่าไหลต่ออยู่หรอก มีวายแล้วทิ้งเนี่ยบางทีก็ น่าเสียดายนะครับผม อ่ะและที่แน่ๆนะครับคลิปคลิปนี้ก็ผมเล่นแค่ขำๆสนุกๆเท่านั้นเองนะครับไม่ได้ตั้งใจหรือเชิญชวนให้ใครมาทำตามนะครับผมส่วนคนที่อายุยังไม่ถึงสิบแปดดูได้นะครับแต่ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วย ผมชอบคาวบอยตรงที่คูณมันทวีคูณเนี่ยแหละ เนี่ยครับคูณมันเยอะ จริงเหรอวะ มันต้องดีกว่านี้หน่อยดิวะ เออนั่นแหละ นั่นแหละตัวคูณน่ะ เกือบจะเต็มแม็กอยู่แล้วผมนึกว่าจะไม่มีแจ็คพอตใหญ่ๆเลยนะเนี่ย นี่ถ้าไม่มีแจ็คพอตใหญ่ๆตรงนี้ผมรู้สึกว่าคงซื้อ ซื้อเกลือมากกว่า นะครับผมเออพอมีมาก็ฟื้นเลยนะครับบวกบวกไปอีกหน่อยด้วยอ่า ทีนี้ คุยเรามีเป็นหมื่นแล้วว่ะเราก็ไปซื้อกันที่ห้าสิบ ได้เลยนะครับนะ แต่ขอเฮงกว่าเดิมได้ปะวะ คูณน่ะให้มันไปถึงสัก ถ้าไม่ถึงหนึ่งพันยี่สิบสี่ก็ห้าร้อยสิบสองก็ยังดี ก่อนหน้านี้มีร้อยยี่สิบแปดไปแล้วนะ แต่ยังไม่สองห้าหก ถ้าคอมโบเดือดๆถึงแน่ โอ้โห แล้วสามไม้นี่คือนิ่งเลย เออ ยังไงวะเนี่ย เพิ่มไม้มาแล้วนะเว้ย เฮ้ย โอ้โห ดูดิ เฮ้ย นิ่ง โอ้โห ต้อง ต้อง ต้องติดฟรีเบิลหน่อยแล้ว อย่างเงี้ย scatter ต้องมาอีกสามตัว โอ้โห จบจัด จบจัดจัด ไม้สุดท้าย ไม้สุดท้ายผมจะไม่มีเลยเหรอวะ ต้อง ต้อง ไปเลยอะ ต้องไหลไปเลยอะ เออ นั่นแหละครับ อันนี้ไม่ได้ไหลยาวอะไรมาก แต่นั่นแหละครับ คือปังเดียวอะ ปังเดียวอะ เออ อารมณ์ตีติดปังย่าครับคุณผู้ชม อ่า งงงง หลายคนคงงง ไม่รู้จักปังย่างงงง Google ได้เลยปังย่า แหม สมัยวัยรุ่น <laughs> โอเคครับผม สำหรับคาวบอยก็เป็นเกมเก่าเกมหนึ่งที่ยังเฮงได้ดีอยู่นะครับผม และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ จะเป็นเกมอะไรติดตามกันไว้แล้วกันนะครับ ลาก่อน สวัสดี